คนขอมาขอเมนูแกงเขียวหวานไก่ขนมจีน
ใครขอ
<laughs> ไม่รู้ใครขอจำไม่ได้แล้วปะ วันนี้งบเท่าไหร่ดิ เอาก็เท่าไหร่ห้าร้อยห้าร้อยเยอะไปไหม แต่ตอนนี้แบบเกือบห้าโมงแล้วแดดแบบร้อนมากปะ
โอ้นี่ผมแดงอ่ะ
สวยไหม
สวย
แดงปะล่ะนี่เคล็ดลับผมสวย ใช้ประจำเลยคาราต้า hair serum หรือว่าหัวเชื้อนมแพะอันนี้ใช้มาประมาณเกือบเกือบสามปีแล้วผมสวยมากขนาดแบบทำสีผมขนาดนี้ก็คือสวยอยู่นะจ๊ะดูผมแบบไม่แห้งไม่เสียเลย ปะปะ แกงเขียวหวานไก่ต้องมีไก่มาหาไก่กัน เดี๋ยวเรามาหาเครื่องแกงกันก่อนนะคะทุกคนพริกแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวานยี่สิบแล้วก็พริกแกงเผ็ดยี่สิบเป็นสี่สิบบาท มะเขือแวงยี่สิบบาท วันนี้เราเปลี่ยนรถเข็นนะคะเพราะว่าตลาดนี้เป็นแบบหินลูกหินนะทุกคนเราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคันนี้แทน เดี๋ยวเรามาซื้อไก่กันนะคะเราจะซื้อเนื้อไก่แล้วก็ซื้อทีนไก่ด้วยนี่ทีนไก่ถุงนี้ห้าสิบบาท เดี๋ยวเอาเลือดไปด้วยยี่สิบ ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้า กุ้ง ไม่เกี่ยวกับแกงเขียวหวานนะซื้อไปให้ลูก ซื้อให้น้องอั้มไปทอดน้ำปลา ได้ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเอา ป้าได้หนูมาเอานะ ป้า อุดหนุนมะเขือคุณป้าหน่อย ป้าคะมะเขือถุงเท่าไหร่คะ มะเขือถุงละยี่สิบ อ่อนมากดู
บ่
เขาควาย
อืม
นี่ไง
ได้จ้า
ไปกินกับขนมจีนยี่สิบบาทถุงหนึ่งไม่เอาป้า ไม่เอา ป้าไม่เอาตังค์ด้วย <laughs> ป้าไม่ยอมเอาตังค์ด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวกับขนมจีน มีไหมคะ เอาแค่นิดเดียวพอ โหระพาสิบบาท แล้วก็หนูเอาพริกแดงสิบบาท อ๋อถุงละสิบบาท เอา เอาหัวน้อยๆหกสิบบาท ต้องมีผักกาดดองด้วยแต่หาร้านไม่เจอ ตอนนี้ตอนนี้เราเหลือเงินหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบห้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเราต้องเก็บไปซื้อขนมจีนกับเก็บไปซื้อกะทินะคะปะ หอมไก่อดใจไม่ไหว น้ำผึ้งมะนาว สดชื่นปะ อยากกินปลาท่องโกะสังขยา ตัวใหญ่มาก อันยี่สิบ อันนี้สามตัวสิบบาทนะคะเราเอายี่สิบ สังขยาหนึ่ง
ใช่
ไม่ เป็นข้างก็ได้แต่ให้ครบคู่ ข้ามชวนคุย